สวัสดีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็จัดการเปิดตัวทางด้านเดียโก้เลอองนะครับฟูลแบ็กดาวรุ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่จริงๆแล้วเซ็นสัญญากันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา แมนยูดีจ่ายค่าตัวเบื้องต้น 2.9 ล้านปอนด์นะครับก็มี add-on อีก 3.5 ล้านปอนด์ซื้อนักเตะคนนี้มาจากทางด้านปารากวัยนะครับตอนนั้นนี่ยังไม่สามารถจะย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพราะว่ายังไม่มีอายุครบ 18 ปีนะครับก็เลยทำให้รอมาจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์นี้ครับล่าสุดก็ได้มีการชูเสื้อเปิดตัวกับแมนยูอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าก็เป็นนักเตะรายที่2แล้วนะครับต่อจากทางด้านคุณย่านะครับก็เป็นเลอองนี่แหละไม่ใช่ทางด้านเอมโบโมนะ โดยคาดว่านะครับเขาน่าที่จะได้โอกาสลงสนามในทีมชุดเล็กให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปก่อนนะครับก็ปรับตัวไปก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นดูว่ามีการพัฒนาฝีเท้าอะไรยังไงก็อาจจะถูกดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ครับนี่เป็นนักเตะในตำแหน่งฟูลแบ็กนะครับแหมแต่ว่าหน้าตานี่ดูไม่เหมือนนักเตะ 18 ปีเลยครับ ตัวทางด้านเดียโก้เลอองนี่ก็ติดทีมชาติปารากวัยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสลงสนามไปแล้วทั้งหมด 9 นัดครับ Welcome to Old Trafford ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านยูเวนตุสนะครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าใกล้จะลงตัวแล้วนะครับสรุปแล้วดีลนี้นี่ก็คือทางฝั่งของยูเว่จะเอาทางด้านเจดอนซานโชไปนะครับแล้วก็ฝั่งยูเว่ก็จะให้ทางด้านดักลาสลุยส์ให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงเป็นดักลาสลุยส์นะครับไม่ใช่ทางด้านดูซานนะ โดยตอนนี้นี่สิ่งเดียวนะครับที่กำลังมีการพูดคุยกันอยู่ก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยครับของทางด้านเจดอนซานโชนะเจดอนซานโชนี่ก็คือจะต้องลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมานะครับอยู่ในระดับประมาณ 7-8 ล้านยูโรซึ่งเป็นราคาเดียวกันกับที่ยูเว่จ่ายให้กับทางดักลาสลุยส์ครับเพราะเขาก็มองว่าเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับคือต่างฝ่ายต่างแลกนักเตะกันไปเลยนะครับไม่ต้องมาบวกเรื่องค่าเงินอะไรใดๆทั้งนั้นแต่ปัญหาคืออยู่ที่ยูเว่ครับเขาอยากที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางด้านเจดอนซานโชเท่ากันกับที่เขาจ่ายให้กับทางด้านดักลาสลุยส์แต่มีข้อดีตรงอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเจดอนซานโชนี่ยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึง limit ที่ทางด้านยูเว่ต้องการครับโดยมีการประเมินกันนะครับว่าน่าจะขาดน่าจะแตกต่างกันอยู่ประมาณ1ล้านยูโร1ล้านยูโรนี่แหมก็ แหมมันก็ใกล้กันมากแล้วอะนะครับอาจจะมารูปแบบของโบนัสของอะไรต่อไปในอนาคตก็ได้นะครับแต่ดูแล้วตอนนี้นี่มีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับยูเวนตุสเนี่ยจะทำธุรกิจร่วมกันเพราะว่าทั้งสองฝ่ายดีต่างก็เห็นดีเห็นงามนะครับเอาเป็นว่าเจดอนซานโชโอกาสย้ายไปอยู่กับยูเว่สูงมากๆนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เงินนะครับเราจะได้ทางด้านดักลาสลุยส์เข้าสู่ทีมแทนนี่ก็เป็นอดีตนักเตะของทางด้านแอสตันวิลล่าครับ ก็อยู่กับยูเว่แล้วก็ไปดูเรื่องของทางด้านดูซานวาราโฮวิชต่อแล้วกันนะครับเอเจนต์ของดูซานนี่จะมีการพูดคุยกับฝั่งของยูเวนตุสอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะหาทางออกร่วมกัน ทางด้านยูเว่ไม่ต้องการจะเก็บดูซานเอาไว้อยู่กับทีมและดูซานก็ไม่ต้องการที่อยากจะอยู่กับยูเวนตุสต่อไปครับแต่ว่าแหมคือมันก็ยังมีปัญหาในเรื่องของค่าเหนื่อยกันอยู่นะยูเว่ต้องการที่อยากจะลดค่าเหนื่อยของทีมลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดูซานนี่รับค่าเหนื่อยสูงเหลือเกินครับตอนนี้ยูเวนตุสได้โจนาธานเดวิดมาแล้วนะครับโอกาสของดูซานนี่แทบจะไม่มีเลยขนาดไม่มีโจนาธานเดวิดเนี่ยยังแทบจะไม่ได้ลงสนามอยู่แล้วนะครับสำหรับศูนย์หน้าคนนี้ครับยิ่งมีโจนาธานเดวิดมาจบเลยสำหรับทางด้านดูซาน นี่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าจะต้องเจรจากับฝั่งของยูเว่ให้ได้ซะก่อนแมนยูอยากจะเจรจากับทางด้านดูซานนะครับเพราะว่าดูแล้วราคาไม่ได้แพงอะไรเลยนะต้องดูนะครับว่าดูซานกับทางยูเว่เนี่ยเขาจะหาข้อสรุปอะไรกันยังไงครับทางออกที่ดีที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าที่จะมีการเคลื่อนไหวครับ คนนี้ดีนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าคือได้มาในราคาถูกๆแล้วก็คือแมนยูไม่ใช่ว่าเอาเฉพาะดูซานนะคือคนอื่นอาจจะเอาอยู่นะศูนย์หน้าคนอื่นก็เอานะครับแต่ว่าดูซานถ้าได้มาแค่ประมาณ 15-20 ล้านเป็นใครใครจะไม่เอาล่ะครับยังไงก็ต้องเอาครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับ แล้วเรื่องของทางด้านไบรอันเอมโมตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนี่ก็มาจากทางด้าน Evening Standard นะครับ คือไบรอันเอมโมนี่ยังไงก็ได้ละในเวลานี้นะครับถ้าหากแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดยังไม่สามารถจะหาข้อสรุปกันได้เขาก็จะกลับไปฝึกซ้อมกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันจันทร์นี้ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็มี deadline ให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือวันจันทร์เหมือนกันนะครับก็คืออาจจากนี้ไปต้องบอกนะครับว่าน่าจะเหลือไม่ถึง48ชั่วโมงแล้วจะเอายังไงก็ว่ามานะครับเพราะว่ารูเบน อมรินีเขาก็ต้องเตรียมวางแผนนะครับสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้เขาต้องการที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวโดยเร็วที่สุดคือตอนนี้นี่ จะว่าไปแล้วนะ มันน่าจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรูเบน อมรินซะมากกว่าอาจจะถ้าวิเคราะห์กันเองนะครับคือถ้าหากรูเบน อมรินเชื่อนะครับว่าเอมโบโมคือนักเตะที่ใช่ เขาก็อาจจะยืดระยะเวลานะครับรอเอมโบโมก็ได้แต่ถ้าเขาพิจารณาดูแล้วนะครับว่าเฮ้ยไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะไปหาคนอื่นก็ได้มันอาจจะจบในสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้เลยก็ได้วันจันทร์นี้อาจจะจบไปเลยก็ได้คือไม่ตามละเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้น่าจะขึ้นอยู่กับทางด้านรูเบน อมรินนะครับว่าจะ fight ต่อหรือเปล่าครับกับดีลนี้แต่อย่างที่บอกนะครับว่าในเวลานี้นี่คือมันมีตัวเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดครับถ้าหากเบรนท์ฟอร์ดไม่ยอมขายก็ช่างปะไรครับก็ไปหานักเตะคนอื่นก็ได้ครับ ฟุตบอลคาโต้นะครับสื่ออีกเจ้าหนึ่งนี่ออกมาระบุเคสของทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดนะครับว่า on แล้วครับเรื่องที่ว่าจะได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนานี่มาในช่วงบ่ายของวันเสาร์นะครับ โดยพวกเขาระบุนะครับว่าบาร์เซโลนาตัดสินใจนะครับที่จะเริ่มมีการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในดีลของทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ครับ เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าบาร์เซโลนานี่ต้องการที่อยากจะยืมตัวนะครับแล้วก็พ่วงออปชั่นในการซื้อขาดสำหรับซัมเมอร์ถัดไปครับ ตัวของทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดเองก็ต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเขาพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงแต่ตอนนี้ก็คือต้องดูที่บาร์เซโลนานะครับว่าถ้ามารูปแบบของการยืมตัวนี่เขาสามารถจะยืมมาคัสแรชฟอร์ดได้หรือเปล่านะครับแล้วจะไปสามารถ register ได้หรือเปล่านะนิโก้วิลเลียมก็พลาดไปแล้วนะครับต้องมาดูนะครับว่าเขาจะวางแผนอะไรยังไงแล้วไอ้เรื่องค่าเหนื่อยนี่จะต้องมาสรุปกันอีกนะว่าจะจ่ายกันยังไงครับใครจะจ่ายเท่าไหร่และไอ้ซัมเมอร์หน้าไอ้ที่ว่าออปชันในการซื้อขาดมันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่โอ้ยังต้องคุยกันอีกหลาย step นะตอนนี้น่าจะเป็นแค่ step เริ่มแรกครับแต่อย่างน้อยก็น่าจะเป็นข่าวดีครับเพราะว่าเริ่มที่จะมีการเจรจากับแมนยูแล้วตัดสินใจแล้วนะสำหรับทางด้านบาร์เซโลนาครับ มาคาร์ฟอร์ดนี่ก็เป็นหนึ่งในหลายๆนักเตะนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่ารีบๆหาสโมสรใหม่เหอะพวกคุณไม่ได้อยู่ในแผนงานการทำทีมของผู้จัดการทีมครับ วิกตอร์ยูเกเรสล่าสุดนะครับเอโบลาสื่อยักษ์ใหญ่ในโปรตุเกสนี่ออกมาระบุนะครับว่าสปอร์ติ้งพร้อมที่จะลดราคาค่าตัวของทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสลงอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะบอกไว้ก่อนนะครับว่าตั้งแต่ที่ติดตามข่าวมานี่มีแค่อาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้นเองนะครับที่มีการยื่นข้อเสนอซื้อทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสอย่างจริงจังนะแล้วก็โดนปฏิเสธกลับมาแล้วด้วย ตอนแรกฝั่งของสปอร์ติ้งนี่ตั้งราคาค่าตัวเอาไว้ขั้นต่ำนะครับพุ่งไปที่80ล้านยูโรเลยทำให้มีปัญหากันนะครับระหว่างสโมสรกับทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสแต่ถ้าว่าตอนนี้นี่ฝั่งของสปอร์ติ้งรู้แล้วครับว่าถ้าจะไปใช้ไม้แข็งต่อดีเผลอๆอาจจะไม่ได้ขายนักเตะแล้วนักเตะนี่อาจกลับมาอยู่กับทีมสมมติกลับมาอยู่กับทีมเนี่ยก็อาจจะไม่มีใจนะครับไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนไม่เหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวบอกแล้วว่าไม่อยากจะกลับมาอยู่อะนะครับเดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติดเดี๋ยวมีปัญหากันอีกสปอร์ติ้งก็เลยตัดสินใจนะครับลดราคาค่าตัวของทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสลงมาอยู่ที่60ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก10ล้านปอนด์ครับเท่ากับว่า70ล้านปอนด์ อย่างนี้เนี่ยมันแหมมันค่อยน่าฟังหน่อยอะนะคือถ้าไปยืนกรานนะจะเอา80ล้านยูโรเป๊ะๆนี่ก็ประมาณ70ล้านปอนด์แบบเน็ตๆเนี่ยมันยากอะนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าทีมที่ต้องการอยากได้วิกตอร์ยูเกเรสจริงๆเนี่ยมันก็จะมีแค่อาร์เซนอลกับแมนยู2ทีมเท่านั้นแหละทีมอื่นนี่ไม่มีใครเอาแล้วแล้วถ้าตั้งราคาสูงๆเนี่ยเผลอๆจะไม่ได้ขายตั้งแต่ซะด้วยซ้ำไป จริงอยู่ลีกซาอุก็อยากจะได้แต่ว่าตัวเขานี่คือไม่ไปซาอุอยู่แล้วนะครับเขาอยากจะมาในพรีเมียร์ลีกครับเนี่ยไอ้60ล้านบวกกับ add-on อีก10ล้านเนี่ยตรงนี้น่าสนไงครับถ้าเป็นราคานี้เนี่ยเผลอๆเนี่ยดีกว่าทางด้านเอ็มโบโมซะอีกครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ